ครับก็สวัสดีครับวันนี้ <coughs> มาเก็บ หญ้าออกจากมันหวานนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ พอดีหญ้ามันขึ้นรกนะครับผม ดูยอดครับ สวยๆทั้งนั้นครับผม นี่นะครับปลูกไว้นะครับ หญ้ามันรกเกินนะครับ ก็เลย <coughs> มาเอาหญ้าออกนะครับ ท่านที่สนใจก็สั่งได้นะครับผมยอดมัน นะครับ เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ยอดที่เก็บส่งก็จะเป็นยอดแบบนี้นะครับ นี่นะฮะยอดสวยๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ ยอดละ1 บาทนะครับ เอาเยอะนะครับ ยอดละ1 บาทนะครับ เอาน้อยก็ยอดละ2 บาทนะครับ อยู่ที่จำนวนนะครับ ขึ้นอยู่ที่จำนวนนะครับ อยู่ที่ยอดนะฮะ ยอดนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ดูนะฮะ นี่นะครับยอดครับ นี่นะครับก็ <coughs> มี มาเฝ้าด้วยนะครับผม พระเอกนะครับ เจ้าแพนด้าและเจ้ากะทินะครับ <coughs> มานอนเฝ้านะครับ นะฮะสวยๆทั้งนั้นครับผม เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ พายุเข้าก็เลย กะว่าจะมาปลูกเพิ่มอีกนะครับผม <coughs> นี่นะครับปลูกเพิ่มอีกนะ ดูยอดมันครับ นี่ครับ นะเก็บก็เก็บแบบนี้นะครับ ยอดครับ เก็บแบบนี้นะฮะ ยอดชี้ๆแบบนี้นะครับ นะครับใครสนใจก็ทักมาครับ เดี๋ยวผมลง ID Line ให้นะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ ID Line ก็ทักมานะครับ แล้วแต่ใครจะเอาเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม หรือกด นะฮะ Subscribe นะครับ หรือติดตามนะครับไว้นะครับ จะไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับ ของดีก็เอามานำเสนอนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้เจอกันนะครับ ครั้งหน้าสวัสดีครับ